ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ก่อนที่จะส่งเครื่องก็จะแนะนำ วิธีการใช้เครื่องเบื้องต้นของ Yamaha PSR 3000 นะครับ รุ่นนี้ดังมากในอดีตนะครับ เสียงดีนะครับ จอสีนะครับ รุ่นนี้นะฮะ แต่ก่อนสนนราคาที่ประมาณ 68,000 นะครับตอนนี้ก็เลยมาก็อายุนางก็น่าจะประมาณ 10 กว่าปีนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีอยู่ นะครับ โอเคครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์เสร็จแล้วก็ turn on ไอ้ volume นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ มากน้อยเสียงดังไว้ที่ตรงกลางก็ได้นะฮะอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นก็มาที่ปุ่ม user นี้นะครับ เพื่อเลือกจังหวะนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีจังหวะเข้ามานะฮะ กดที่ตรงนี้นะฮะ กดออกมามันก็จะมีไฟล์โฟลเดอร์สีเหลืองๆอยู่นะฮะ มันตรงกับปุ่มไหน เช่นตรงนี้มัน 2001เนี่ยมันตรงกับ A 710 มันตรงกับ B เราก็กดสมมติว่าผมจะเล่นหมวดจังหวะใน 710 ผมก็กด B มันก็จะมีจังหวะให้เลือกนะครับ สมมุติว่าผมจะเอา วิบวับแล้วกันนะครับ ผมก็กดตรงนี้นะฮะ มันตรงกับตรงไหนก็กดตรงนี้ตัว D นะครับ ไฟมันก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็มากด Sync Start นะฮะ กด Intro นะครับ Intro Sync Start ไฟมันกระพริบ แล้วแต่นะครับ เราจะกดไม่กดก็ได้ Intro หรือว่า Sync Start นะฮะ จากนั้นก็กดคอร์ดแช่ไว้ครับ นะฮะ อันนี้คือวิธีการเลือกจังหวะมาเล่น ครับ อันนี้เป็นหมวดจังหวะนะครับ หมวดจังหวะนะครับ หน้าจอนะครับ เลือกสไตล์ เลือกที่ user แล้วก็มาเลือกอย่างที่บอก ทีนี้มาดูปุ่มพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ fade in fade out นะครับ ถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บ เครื่องมันจะค่อยๆดังขึ้นนะฮะ จังหวะจะค่อยๆดังขึ้น กับกดอีกทีนึงมันก็จะค่อยๆดังลงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า fade in fade out นะฮะ ตัวที่ 2 ก็คือ Accom นะครับ Accom นี้ก็คือมีไว้สำหรับเล่นเสียงประสานนะครับ ถ้าไม่เปิด Accom ปุ๊บ มันก็จะไม่ประสานให้นะครับ เห็นไหมฮะ พอเปิดปั๊บ มันก็ทำงานนะครับ Auto Link นะครับ มันจะมาสัมพันธ์กับพวกนี้นะครับ One Touch Setting นะครับ ส่วน Auto Fill นะครับ ถ้าเรากดไฟนี้ค้างไว้เนี่ย เวลาเราตีกองรัวกองเนี่ย มันก็จะทำงานนะครับ นะครับ Intro นะครับ Intro ก็คือเริ่มต้นขึ้นจังหวะนะครับ บางจังหวะก็ ให้มาเต็มเต็มทั้ง 3 ช่อง บางจังหวะก็ไม่ได้ให้มานะครับ Intro ก็คือการเริ่มต้นจังหวะแล้วก็กด Intro นะครับ แล้วก็มากด Sync Start ตัวนี้นะครับ มันก็จะเล่นให้นะครับ กดคอร์ดนะครับ Intro มี 3 นะครับ Variation ก็คือกลองนะครับ กลอง 1 กลอง 2 กลอง 3 กลอง 4 นะฮะเล่นตีกลองเป็นจังหวะเป็นห้องๆไปนะครับ นะครับ แล้วก็เบรกนะครับ นะครับก็จะดัง Ending ก็คือจบนะครับ จะจบให้ดูนะครับ เราจะจบเราก็จบที่ ending นะครับ นี่นะครับ ending ก็คือจบนะครับ Sync start sync stop ก็คือกดคีย์แล้วมันดังนะครับ sync start มันจะเล่นให้ sync stop ก็คือปล่อยคีย์แล้วมันจะหยุดนะครับ ปุ่มนี้เป็น multipad นะครับเป็นเสียงประสานนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพวกเล่น MIDI นะครับ MIDI นะฮะ วิธีจะเล่น MIDI ก็คือ มากดที่ช่อง A ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับเลือกใน USB นี่ครับ USB หรือจะเลือกจาก user นะครับนี่ใน user นะฮะ ลองเล่นนะครับแล้วก็กดปุ่มเล่นเลยครับ นะครับ ไว้สำหรับเล่น MIDI คาราโอเกะนะครับ เวลาจะหยุดก็หยุดนะครับผม ส่วนพวกหน้าจอนี่ก็จะบอกฝั่งขวานี่เป็นเสียงนะครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นพวกโหมดของ song play แล้วก็จังหวะนะครับมันตรงกับหมายเลขไหนก็กดหมายเลขนั้นนะฮะ อันนี้ multipad นะครับอินเทอร์เน็ตอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวนะฮะ ส่วนช่องนี้เป็นช่องปรับเสียงนะครับ balance เสียงนะครับ จะปรับลงปรับขึ้นเราก็ปุ่มสไตล์นะจะให้มันดังมากดังน้อยเราก็กดที่นี่ครับมันตรงกับตรงไหนก็กดตรงนั้นนะครับผม ได้หมดนะครับ นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Channel นะครับ Channel พวกกลองพวกเครื่องสายต่างๆนะครับจะอยู่นี่หมดเบสเห็นไหมครับคอร์ดมันจะบอกหมดนะครับ ส่วนมาตรงนี้ก็เป็น Mixing Console นะครับพวกนี้ไว้ปรับเสียงต่างๆนะครับ นะฮะมันจะมีแท็บให้เลื่อนนะฮะนี่ครับ Filter Tune Effect นะครับพวกนี้ EQ นะครับ Exit ก็คือปุ่มออกนะครับ มาฝั่งขวานะครับฝั่งขวานี่จะเป็น โหมดของเสียงนะครับเนี่ยเสียงทั้งหมดเลยนะฮะเสียงจากเครื่อง นะฮะเสียงใน user นะฮะก็ดูได้เสียงใน user แต่งไว้นะครับ เราจะเลือกเสียงที่แต่งเสร็จแล้วเรามาเก็บไว้ใน user ตัวนี้นะครับเราก็มาเลือกใช้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพวกเมนู special นะฮะเมนูพิเศษนะครับฟังก์ชันนี่เราจะเข้าไปคุม นี่ครับฟังก์ชันจะมีให้มาดูในโหมดต่างๆนะครับ ปรับ Echo เอยปรับเสียงปรับคีย์ปรับล็อกอะไรต่างๆนะครับ ส่วนเราจะปรับจังหวะนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับเสียงก็เป็น Sound Creator นะครับ นี่ครับปรับเสียงแล้วก็ save นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นดิจิตอล คีย์บอร์ดนะครับ Recording Record Song Record Style Record Multipad นะครับนี่ครับมันจะมาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ ส่วนในปุ่มตรงนี้ก็เป็น Part นะครับ Part Selection นะครับ ซ้ายขวารุ่นนี้มี2 part นะครับขวาเนี่ยเล่นได้2 part ก็คือผสมเสียงได้2เสียง ส่วนซ้ายนี่จะได้เสียงหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีบอกผสมนะครับนะฮะนี่ครับ upper lower นะฮะพวกนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น พวก Register Memory Bank นะครับมีทั้งหมด8ปุ่มนะครับไล่เรียงมาเลยนะครับแล้วก็ One Touch Setting นะครับ เวลาเราจะเมมพวกนี้เราก็กด Memory ค้างไว้ตัวนี้นะครับแล้วก็เมม นะครับหมายเลขปุ่ม แต่ละปุ่มเอาเข้าเครื่องยังไงแบบไหนนะฮะเราก็ไปเลือกเสียงมา เมื่อเราเลือกเสียงเลือกจังหวะได้แล้วเราก็มากดปุ่ม Memory 1ครั้งนะครับปั๊บ แล้วเราจะไปไว้ที่ไหนเห็นไหมครับหมายเลขไหนหมายเลขไหนมันก็จะบอกเราหมดนะครับ นี่คือการที่เราจะ save เสียง save จังหวะลงในปุ่มพวกนี้ อันนี้ก็ใส่ไว้ให้แล้วนะฮะ นี่ครับกด เห็นไหมครับมันจะเป็นเสียง ทั้ง8ปุ่มนะครับ Freeze นี่ก็สำคัญนะครับ freeze นี่ก็คือตัวล็อกเสียงนะครับ ล็อกเสียงแล้วก็เล่นจังหวะนะครับเวลาเราจะเลือกจังหวะเรา ให้ปิดไฟ freeze ซะก่อนแล้วก็ไปเลือกจังหวะนะครับเห็นไหมครับจังหวะที่1มันจะเป็น begin นะครับ เดี๋ยวจะตั้งใส่เข้าไปให้นะฮะ เมื่อเราได้จังหวะแล้วเราก็เปิดไฟ freeze เพื่อล็อกจังหวะไม่ให้มันหนีนะฮะเราก็จะได้เล่นได้ เห็นไหมครับ เราก็จะเล่นเสียงได้ เห็นไหมครับเสียงมันก็ เห็นไหมครับ เสียงมันจะเปลี่ยนนะครับแต่จังหวะไม่เปลี่ยนถ้าเราล็อกปุ่ม freeze นี้ไว้นะครับผม ต่อมานะครับ Transpose นะฮะตัวนี้นะครับ ก็คือปรับคีย์ต่ำคีย์สูงนะครับนี่ครับ Transpose เห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเสียงมันหายไปแล้ว เล่นคอร์ด C นะครับ ผมปรับ Transpose อีกนะฮะเห็นไหม -2 ฮะ แล้วกดดูนะฮะ ฟังเสียงชัยโยโหร้องนี่ประมาณนี้ครับก็คือ transpose นี่มีไว้เพื่อสำหรับ ปรับคีย์สำหรับคนที่ร้องเพลงนักร้องที่เสียงสูงเสียงต่ำนะฮะแต่เรายังใช้คีย์เดิมนะครับเขาเรียกว่า transpose นะครับ ต่อมา tempo นะฮะ tempo ก็คือเพิ่มความไวความช้านี่เห็นไหมครับ กดปุ๊บเราก็เริ่มให้มันไวขึ้น นะครับจะไวจะช้าก็ใช้ tempo นี้นะครับ ครับผม ส่วน octave ก็คือลบคีย์1คีย์2ให้กับเสียงนะครับให้เสียงมันก้องขึ้น เห็นไหมครับเสียงมันจะสูงขึ้น ถ้าผมลบไปอีก1นะครับแล้วกดที่คีย์เดิมเสียงมันจะต่ำครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมเอาไว้เลข0มันก็จะธรรมดา ถ้าผมกดบวกอีกมันก็จะสูงครับแต่คีย์เดิมเห็นไหมฮะ นี่คือ octave นะครับเวลาเราใช้ที่ว่าเราต้องการ จะเลื่อนให้มันลึกลงไปอีกนะครับจาก octave key นะครับอาจจะเป็น C7 อะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนพวกกลุ่มเสียงก็อยู่ที่นี่หมดนะฮะนี่ครับเลือกใช้ได้เลยนะครับ ก็คือหลักๆการใช้งานเครื่องก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ของ Yamaha PSR 3000 นะครับ รุ่นเดอะ เสียงดีครับ ขอบคุณครับสำหรับการเข้าชมคลิปนะครับจากทางบ้านดนตรีครับ